สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตาม รับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางจากปู่อ่าปู่สมเด้อค่ะเด้อมื้อนี้นะคะ เรามา ขอภูมิปู่กับย่านะคะ อยู่วัดปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ค่ะ ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดนะคะสำหรับต่องวดนะคะพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ
ได้ละ นะ ได้แล้ว
กราบนมัสการค่ะปู่
อืมอืมเอาเจริญพรเจริญพร
โอ้
โอ้ย
คือเก่าค่ะปู่มื้อนี้
ว่ามันลูกสาวปู่เฮ็ดแล้วเว้ย
อืม
อืม
ค่ะปู่
ฮ้อนข้างเนาะ
<laughs>
มันนี้กับ
อืมฮ้อนมื้อนี้ฮ้อน มาตอนเที่ยงตอนบ่ายมันก็เลยฮ้อนแล้วก็เลย <coughs> แล้วขอปู่เพิ่นเด้อนี่ก็เลย ขอปู่เพิ่นให้ปู่ก็บ่ฝันก็เลย ขอเพิ่นนี่ล่ะ อืม สองหวดแล้วนะก็คือ เป็นหลุดนะวันนี้เลยขอเพิ่นมันสิมีใกล้สิฮอดมื้อขึ้นหอเพิ่นแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากสงกรานต์เราก็สิหามื้อนะ
ค่ะปู่
ก็สิได้เฮ็ดให้เพิ่น นี่ผลไม้หมากไม้นี่ก็เลยแต่ว่าก็บ่ทันได้ไปถามหามื้อเพิ่นดอกนี่ก็เลย
ค่ะปู่
แต่ว่าก็เลยมาขอเพิ่นก่อนนี่ล่ะว่ามันสิตัวใดแท้
ค่ะ
นี่เอาไปฝาก เอฟ ซี เพิ่นมันก็ บางหันก็ถือว่าหลุดหลุด บางงวดก่อนเพิ่นก็ให้ไว้อยู่ตัวศูนย์เจ็ดก็ได้ก็บ่ได้ตามนะ แต่งวดนี้ก็ถือว่า ถือว่าหลุดเนาะผู้ก็เน้นแต่ เจ็ดเก้านะว่ามันสิมาเออก็เลยบ่มา
จ้าปู่
เอาเอาแก้ตัววันนี้เลยเอาวันนี้ละ
ค่ะ
อืมเอา เอฟ ซี เพิ่นมักกะจัดขากะพานนี่ละ ก็ ขอเพิ่นได้จังซี่ละนี่ก็เด้ พอสมมาขอให้
ค่ะ
<coughs> ผู้เพิ่นไม่มา ขอเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่นี่ละ
ค่ะปู่
อืมก็เลยให้เพิ่นมานำเพิ่นซื้อได้กับปู่ <coughs> พอเมื่อคืนนี่ปู่บ่ฝันกันเพิ่นมาให้ฝันนี่ก็คือจังสิมันได้แต่เมื่อคืนนี่นะเมื่อคืนก็เลยบ่ฝันก็แสดงมากับพอดีกับพ่อสมเพิ่น อ่า มี งานมาทางนี้
จ้า
ก็เลยได้เพิ่นมา ขอปู่ให้ มันก็ให้จังซี่ละเม็ดเดียว เป็นแนวทางไปมากะจัดคัดกะพานเนาะ
ค่ะ
นี่ละ มันก็เดี๋ยวลายมืออยู่นี่ก็หัวตะออกนึงเนาะ
ค่ะ
<laughs> มื้อนี้ก็หัวแต่วันที่สิบเจ็ดนึง
จ้า
เออมื้อนี้ก็หัวแต่วันที่สิบเจ็ดนึงออกเมื่อวานนี่นึง
ค่ะ
อืมนี่แหละก็เลย ขอเพิ่นไปก่อนเนาะก็ฟังมึงอีกเทีนึงฮะเทียปู่มีนิมิตฝันเนาะ
จ้าปู่
ฮะที่เพิ่นมาบอกในนิมิตฝัน ก็รอเบิ่งอีกเที่ยนึงอันนี้ก็ให้เป็นแนวทางไปก่อนอาจจะลอตเตอรี่ออกมาเพิ่นสิว่าโอ้ยหาจับลอตเตอรี่ไว้นะ
ค่ะ
เนาะ
แต่ว่าปู่ยังบ่ทันได้ฝันแม่นบ่คะปู่บ่ทันได้ฝันอิหยังเลยต่องวดนี้บ่ทันได้ฝัน
ยังบ่ทันฝันหยังเลยก็นั่นล่ะว่าพันฝันหยังล่ะปู่ก็เลยว่าเอาขอปู่เพิ่นก่อนซะสอซั่นดอกเพราะว่าตามที่ให้มาถือมาก็มีแต่เพิ่นล่ะให้ก็เลย
ค่ะ ค่ะ
อืมเพราะว่าเพิ่นมาเข้าทางนิมิตทางนั้นพอดีครับ ผู้พอสมมาขอเป็นลูกศิษย์นี่ล่ะก็เลยอยากได้ซื้อกับเพิ่นได้นี่ล่ะ
ค่ะ
เออเพราะว่าผู้เพิ่นถามกันได้เลยนะ
ค่ะปู่
ยังปู่โดยมากเพิ่นจะมาเข้าอยู่แต่ทางนิมิต อันนี้ผู้พอสมมันถามกับปากเพิ่นเลยนี่ก็เลย อืม นี่ล่ะก็ตัวเลขก็ได้จังซี่ล่ะนี่ก็เลยวันที่สองเนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะปู่
วันที่หนึ่งแรงงานบ่
วันแรงงานค่ะปู่เขาเจ้าหยุด
อืมบอกวันที่สองอืมเอา
จ้ะ เลยเลื่อนเป็นมื้อวันที่สองเป็นมื้อวันอังคารค่ะปู่
สอง พฤษภาเนาะ
ค่ะ
เอาสองพฤษภาอืมนี่ละ เอาเป็นแนวทางไปก็มันยังอีกโดนอยู่เอากับฟังเบิ่ง เอา
ค่ะ
อีกสี่นาทีเอาเป็นหยัง ก็ คันผู้ติดตามปู่ก็ เอฟ ซี ก็คันติดตามก็คันเสียปู่เนาะ
ค่ะ
คันเสียปู่ก็ ก็รอเบิ่งเพราะว่าปู่ก็จังซี่ล่ะมันมันหลุดเนาะก็ถือว่าหลุดไปอ่าเขาก็ เริ่มใหม่
มีเขามีหลุดดอกปู่ธรรมดา
เริ่มใหม่มีเขาไม่หลุดนี่เนี่ยก็เลยก็คันเสียปู่ผู้ใดเป็น
ค่ะ
เอฟ ซี ปู่ก็ติดตามปู่ก็คันเสียปู่ก็ก็ติดตามเบิ่งเพราะว่าคือ คันผู้ใดบ่เสียก็ผ่านเนาะผู้ใดเสียก็ติดตามปู่เพราะว่าคันสมมติว่าคันของปู่เขานี่โดยมากจะเป็นแต่สามตัวตรงนี้
จ้ะ แม่นค่ะ
จะเป็นจะแบบที่ว่ามาตรงๆเลยคือเบอร์โทรปู่จังซี่ล่ะ
ค่ะ
ก็คือจังหวดที่ หาหนึ่งเก้าล่ะเพราะว่าเขามาแล้วสองหวดเนาะเขาที่แบบตรงๆเลยนะ
ค่ะ
หาที่แรกก็เขาหาหนึ่งเก้าขึ้นปีใหม่เนาะขึ้นพศใหม่เนาะหกหกเนาะ
ค่ะแม่นค่ะปู่
ก็เขาหาหนึ่งเก้าตรงๆเลย บัดนี้ก็ต่อมาก็มาเขาเบอร์โทร แปดเจ็ดสามเนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะ ก็เงก็บ่แน่อาจงวดนี้จะอาจจะเป็นสามตัวตรงๆก็ได้บัดนี้เพราะว่าปู่ก็สิมั่นใจอยู่เพราะว่า เฮ้ยจะใกล้มืออัญเชิญเพิ่นขึ้นแล้วนะ ก็ถึงครบ
ได้มือแล้วยัง
ครบเดือนนี่ล่ะยังยังบ่ทันได้มือเด้อ
อ๋อค่ะ
ปู่ก็สิรอเบิ่งอีกเทื่อนึงก็เบิ่งคลิปรุ่นเด้อกันได้ถ้าเป็นคลิปรุ่นถ้าได้มือก็คือจังแม่นบอกมือญาติโยมที่อยากมาทำบุญนำปู่นะ
ค่ะ ค่ะ
อยากมาซื้อผลละหมากละไม้มา ทำบุญนำปู่มาถวายปู่จังซี่ล่ะ
จ้า
ฮอดมือปู่ก็สิบอกอีกเทื่อนึงอาจจะเป็นคลิปสองเด้ออันนี้
ค่ะปู่
ก็คือจังทองหวดพุ่นเนาะก็เพิ่งจะออกมาว่านนิดนึง
จ้า
ออกมาว่านนิดนึงก็เลยขอเพิ่นให้เป็นแนวทางหาเทียลอตเตอรี่ออกมาก็ได้ไปหาจับหาหยิบหาจับเนาะ
ค่ะปู่
ให้เป็นแนวทางไปนี่ก็เลยมันก็เดี๋ยวหลายมืออยู่แต่ลอตเตอรี่ก็ยังบ่ทันออกเนาะ
บ่ทันได้ออกเลย
เออนี่ก็ขอเพิ่นไว้ก่อนแล้วนี่ก็เลย อันออกมากัน ก็ผู้ใดเร็วก็หุ่มบ่โลดบัดนี้ก็เลยอันเสียปูนี่ก็เลยก็นี่ละเม็ดเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ทันได้ตัดสองตัวออกให้ดอกนี้ก็เลยก็ กันแม่น ให้ปู่นิมิตเบิ่งอีกเนาะให้ปู่หาเที่ยเขาความฝันเป็นนิมิตฝันหาเที่ยเพิ่นนั่นมาจังไดก็คือคือตัวเลขก็เพิ่นให้มาจังซี่ก็
จ้า
จากปู่ นาคราชเพิ่นให้มาจังซี่ก็เอาเอาจังซี่ไปก่อนเนาะ
ค่ะปู
อืม เอาเอาจังซี่ไปก่อนเพราะว่าก็บ่ทันตัดทันหยังออกหรอกก็รอเบิ่งนิมิตฝันทำอีก
บ่ทันได้ใกล้มื้อดอกปูอีกหลายมื้อ
เออมันก็บ่ทันไกลมือนี่ก็มันก็เหลืออีกโดนอยู่ ก็เหลืออีกหลายอยู่หาเที่ยเพิ่นมาเข้านิมิตฝันอีกหาเที่ยมีอาจจะ มีสองตัวเนาะ
ค่ะ
นี่ก็ให้สามตัวไปก่อน อาจจะมีอีกอืมเราก็รอฟังเบิ่ง
จ้า
รอฟังเบิ่งหาเที่ยนั่นปู่ก็ หาเที่ยปู่มีนิมิตฝันด้วยมากกันถ้าเป็นเลขเขาปู่จะนิมิตฝันดีนะจะจะรอเบิ่งความฝันของปู่อีกทีนึง
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือเป็นให้เป็นตัวเขาก็เอาเป็นตัวไว้ก่อน
จ้าปู
อาจจะฝันว่าจังไดกันด้วยมากกันกันคือเลขเขาแล้วปู่จะมีนิมิตฝันดีนั่นล่ะ ว่าเป็นนิมิตหยังก็รอเบิ่งคลิปสองอาเทียปู่นิมิตฝันก็ที่ได้เรียกทั้งช่องมาถ่ายทำเนาะ
จ้าปู
<coughs> เป็นคลิปที่สอง
จ้า
คันแม่นมีความฝันเยอะมีอะไรกับปู่ก็ที่ ได้ บอกสู่ฟังก็ติดตามปู่ไปกดไลค์กดแชร์ทั้งสองนำเด้อ
ค่ะปู
ถ้าที่เขามาเห็นเราก็เลยแข้งแดดแข้งนั่นมาจังเฮ็ด <laughs> น้อยยางตาย <laughs> ไอ้ว่าจำอาบน้ำแล้วผู้ใดก็เลยเปียกเอเล่เหียรวดเนอะบ่เล่นสงกรานต์ก็ซ้ำเล่นสงกรานต์นั่นล่ะ <laughs> ไอ้ว่าฮ้อนคักเนี่ยขอเอาใส่แดดครับพวด <laughs> เบิ่งผู้ใดก็เฮียได้มายางตายก็เลยแต่ผู้แห่งฮ้อนอยู่เลยแห้งตัวห่มผ้าตึม เบิ่งบ่ได้ละได้ตัวนี่แก้ออกนี่ปัน <laughs> เปียกเอเล่ เอา ไอ้ เอฟ ซี ก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อ กดไลค์แชร์ทั้งท้องนำเพราะว่าเขามาเอานำกันปู่ก็โทรมาอย่างนั่นเลยก็เลยว่า พอสมเราก็มาอย่าง อันฮ้อนๆแดดๆนี่ก็ได้เที่ยงเป้งเออใส่ใบนี่ก็แดดคักโคตรนี่ก็ได้อืม นี่ล่ะก็เลย ได้มาเอาใส่แดดคักโคตรเนี่ยแต่น้อยยางตายผู้ใดก็ได้ เอาไอ้มีโชคมีหมานสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ก็ได้ เอา เดี๋ยวไปหาจับลอตเตอรี่ไว้เออกดไลค์กดแชร์ทั้งสองน้ำจะลืมเออ
ค่ะปู ค่ะ
เอฟ ซี ปู่ก็ได้ของปู่วัดป่าอุดรกดไลค์กดแชร์ทั้งสองน้ำนี่ก็ก็ที่ได้เห็นทันทีท่านใดลงไปคลิปใดก็ได้อาจจะคลิปบุญปู่นิมิตฝันดีก็ก็ที่ได้เรียกเพิ่นเข้ามาเอาเป็นคลิปสองก็ที่ได้เห็นเออกดไลค์กดแชร์ไว้อืมเอา
ค่ะ ค่ะ
ไอ้มีโชคมีหมานสู่ผู้สุคนเป็นวันที่สองเนาะ
ค่ะปู ค่ะสองพฤษภาคมค่ะ
เออสองพฤษภาบัดนี้เอาปู่ก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดไปบัดนี้ก็เอาไหม เอามันต้องมีบางเขาบางนั่นเนาะ
ค่ะ
อืมเอาเอามีโชคมีหมานสู่ผู้สุคนเด้อเอาเอา
ค่ะปูสาธุค่ะ
จับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้สุคนวันที่สองบัดนี้เออเอาเอาเอาเจริญพร
ค่ะ สรุปนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรมณีให้ต้องหมดเลยนะคะ ปู่สมเล่าได้มานั่งขออยู่ที่พุ่มปู่กับยานะคะให้นะคะ ได้มาตัวเดียวคือสองห้าสองเด้อพี่น้องเด้อสองห้าสองนะคะนี่เป็นตัวเลขต้องงวดนะคะ ของปู่วัดป่าอุดรค่ะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรนะคะแอดก็จะได้ติดตามให้พ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรอย่าลืมตัดเลนเป็นสองตัวพร้อมด้วยค่ะเด้อ เอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณปู่สมนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้ในคลิปนี้เนาะค่ะน้องงวดมือวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ